ก็ซ้อมอยู่ที่
เทศบาลเมืองหลังสวนครับ
อยู่ที่จังหวัด
ชุมพรครับ
อยู่ที่นู่นเลย มีใครเป็นคู่ป้าคู่ซ้อมแล้วบ้างอยู่ที่นั่น
มีฟ้าหลังฝนฟ้ามีตา แล้วก็
เพื่อพี่พี่เพื่อนในค่ายช่วยกันเนาะ
ฟ้า ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สามครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบเจ็ดครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
สไตล์เขาครับ
อืมวันนี้เรามาเจอกับนิรันดร์น้อย เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
แล้วเราได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขาไหมอะ
ศึกษาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
สไตล์ฝีมือครับ
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
เดินเข้าในสู้เขาครับ
ก็คือตามสไตล์เราเลย
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ต่อไปที่ธูปะเตย์มีครับ
ถูกปะก็คือที่นี่วันนั้นต่อยกับ
ครับ ต่อยกับสายฟ้า
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมา วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบหกครับ
ร้อยที่หกก็คือเวทนี้เลย
ครับ
แล้วเมื่อเช้านี้มาเป็นไงชั่งน้ำหนักสอบแล้วเป็น
เกินหนึ่งจุดสี่ครับ
อ๋อปอนด์จุดสี่ก็คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้านะ
ครับ
ยืดเส้นยืดสายหน่อยนึง
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ตอนนี้เก้าสิบครับ
เก้าสิบยังไม่เต็มร้อยนะ
ยังครับ
แต่สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
ไฟต์นี้พร้อมมาชัยนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
วันนี้ต่อยคู่ที่สองด้วย
ครับ
ไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโลครับ
คุมมาประมาณสามกิโลกว่า
สามกิโลเกือบสี่ได้
ครับ
อ่ะเราต่อยมวยมารวมทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
อะไรนะครับ
ต่อยมาทั้งหมดเลย
หกสิบกับไฟครับ
หกสิบไฟต์เราคนจังหวัด
ชุมพรครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็พี่น้องทางบ้านช่วยเชียร์ผมครับ คืนนี้ผมทำเต็มที่ครับ
เต็มที่นะเพราะชัยนะกับค่าย
ครับ
โอเคเอาวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณครับ
แนะนำตัว
สวัสดีครับ เนี่ยน้อยบอยเออเนี่ยน้อยเพชรภูมิไทยครับ
อ่ะวันนี้เจอกับไอ้ก้านทองก่อนนะ
ครับ
ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบหก
เหยียบเมื่อเช้าเกินไปสองปอนด์
สองครับ
คิดว่า นี่ตอนนี้ตั้งเหลือสักปอนด์ได้ไหม
ไม่ถึงเลยครับ
ไม่ถึงนะ เราก็กะเกณฑ์ถูกเลยนะ
ครับ
วันนี้พิกัดนี้โอเคไหม
โอเคครับ
ต้องคุมมาเยอะไหม
ห้าโล
ก็ได้อยู่นะซ้อมอยู่ที่
ก็ได้ กระบี่ครับ
กระบี่ค่ายไหน
เพชรภูมิไทยครับ
อ๋อเขามีคู่ปั้มคู่ซ้อมเยอะดิ
มีครับ
ซ้อมมากี่วันนะ
สองอาทิตย์กว่าครับ
สองอาทิตย์คู่ปั้มคู่ซ้อมเยอะเราสูงเท่าไหร่
ครับ ครับ ร้อยหกสิบเก้า
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบแปดครับ ยี่สิบห้าครับ
ล่าสุดเราชกไว้ที่ไหน
ที่สตูลครับใต้ครับ
เป็นไงเป็นไงวันนั้น
แพ้ครับ
ช่างไหม
ไม่ช่างครับ
อ่า แล้วก็ก่อนนั้นอีกทีหนึ่ง
ก็จำไม่ได้
จะไม่ได้คือคือชกที่นี่กี่ครั้งเคยมาไหม
ไม่เคยครับครั้งแรกครับ
มาครั้งแรก มาไกลเลยนะ
ครับ
อ่าเราเป็นมวยสไตล์
เข่าครับ
เขาคู่ต่อสู้เห็นคลิปก็ไม่เขาเป็นยังไง
ข้อเข่าครับ
เขาเขาชนเขานะรูปร่างเนื้อตัวไม่น่าจะเสียเปรียบกันมันเขาจะได้ยาวกว่านิดนึง
ครับ ครับครับ
ไม่มีปัญหาวันนี้
ไม่มี
อ่ะวากแขวนครับติดตามกันนะครับวันนี้
ครับฝากจากระบี่ติดตามด้วยนะครับ
เต็มที่โอโอเคน้องไปโอเคก็ไปไปจะต่อกับผมไป.
จะทำให้เต็มที่ครับ